สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศร ดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็เอาเจ้า SANY SY140C Super ครับ ออกงานครับ งานที่ 2 ครับ ขุดสระถมที่ครับ ส่วนหน้างานเราจะเป็นยังไงนั้นไปรอลุ้นกันเลยครับ ไปกันเลย ครับ ถึงหน้างานแล้วครับ รถดำก็มารอสองคันแล้วครับ เราก็จะตีป่าออกครับ เอาดิน นี่ครับ ตีป่าก่อนครับ มาครับ เดี๋ยวตีป่าเสร็จค่อยรอชมตอนตักครับ ครับ รถดำก็ทยอยกันมาเยอะเลยครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ครับ ขุดสระครับ รถดำไม่ได้เอามาวิ่งครับ เสียร่องครับ เจอแต่แม่ลังครับ บ่อนี้ ภาพอาจจะสั้นๆหน่อยครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ ครับ แต่งไปด้วยครับ ตักไปด้วยแต่งไปด้วยแล้วก็ตีปลาไปด้วยครับ ลูกลังก็มีแต่ก้อนใหญ่ๆครับ หลังจากเรามาจากนครพนมครับมาจากในเมืองครับ วิ่งงาน เหมาในเมืองครับ ก็พอดีเสร็จจากในเมือง ก็มาลุยงานแปลงต่อครับประมาณ100เที่ยวครับ100รถครับ นายหน้าพามาลงครับ มาครับ มาอีกแล้วครับ ลุยต่อภาคบ่ายครับ หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จครับ งานที่สองครับงานนี้ของเจ้า SANY หลังจากออกมายังไม่ เพิ่งได้1 เดือนครับ ก็ขุดสระครับ ปุ่มเต็มปุ้งกีเลยครับ เสียร่องครับคันนี้ ก็อากาศวันนี้ก็เป็นครึ้มๆครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกครับ ปุ่มเต็มปุ้งกีเลยครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เจอดินตับม้าครับ เจ้า SANY เสียงคุกคักคุกคักครับ ดินตับม้าอย่างแข็งครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องบ่าวไกรศร ดั้มซิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ